คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ประธานเล่ย คุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับฮีโร่ของเมืองหลิวเฉิงที่มีชื่อเสียงมาก่อนเหรอ หญิงลุ่ย สมาชิกของพันธมิตรสมาคมปรมาจารย์วิญญาณ ปรมาจารย์หญิงลุ่ย ประธานสมาคมผู้สง่างามแห่งเมืองผิงเฉิง คุณรู้เพียงวิธีการพึ่งพาตำแหน่งของทางการเท่านั้นหรอ เด็กคนนี้เป็นใคร ทำไมนายหญิงถึงรู้จักเขา ฉันขอแนะนำตัว ฉันชื่อหญิงลุ่ย เรียกฉันว่าพี่สาวลุ่ยก็ได้ หลินเฟิง ฉันได้ยินเกี่ยวกับการกระทำของเธอในการขับไล่วิญญาณเมื่อปีที่แล้ว ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเธอ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เจอเธอที่เมืองผิงเฉิงตอนนี้ คุณก็ชมผมเกินไป ผู้หญิงที่มีออร่าเช่นนี้ เธอคงมีตำแหน่งทางการสูงมาก ว้าว ใครกันที่ได้รับความชื่นชมจากผู้อาวุโสของสำนักงานใหญ่ เขาอายุยังน้อย หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวที่เขาอายุยังน้อย หรือว่าครอบครัวของเขามีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ หรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยม ฮ่าฮ่าฮ่า ความทรงจำของฉันยังดีอยู่ ฉันจะไม่รู้จักหลินเฟิงฮีโร่หนุ่มได้อย่างไร หลินเฟิง สะดวกที่เราจะคุยกันไหม พอดีผมมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจากสมาคม ผมขอเชิญพวกคุณทั้งสองมากับผม คุณต้องการซื้อทองคำอย่างนั้นหรอ ไม่มีปัญหา คุณต้องการเท่าไหร่ ผมต้องการกระดาษทอง 1,000 ตารางเมตร และทองคำ 50 กิโลกรัม ผมสงสัยว่าประธานเล่ยมีช่องทางหรือไม่ มากขนาดนี้เลยเหรอ มีทองคำสำรองอยู่ในกิลด์ปรมาจารย์วิญญาณ แต่มีกระดาษทองไม่มากนัก หากคุณรีบ ฉันสามารถช่วยคุณซื้อจากหกตระกูลหลักได้ หกตระกูลหลัก ใช่ เมืองผิงเฉิงแตกต่างจากเมืองหลิวเฉิงตรงที่ถูกควบคุมร่วมกันโดยหกตระกูลหลัก เงินสำรองของพวกเขามีมากมาย แต่ความต้องการของพวกเขานั้นสูงเกินไป ฉันไม่รู้เกี่ยวกับราคาทองคำ ประธานเล่ยช่วยฉันคำนวณได้ไหม กระดาษทอง 1,000 ตารางเมตร ทองคำ 50 กิโลกรัม อย่างน้อยก็ 2,000 ล้านคะแนน ฉันไม่เชื่อว่าแกจะหาเงินได้มากมายขนาดนี้ การใช้คะแนนสมทบเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เพราะหกตระกูลใหญ่ไม่มีคะแนนสมทบ สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ อาจจะเป็นเครื่องมือวิญญาณที่มีประโยชน์ ฉันมีคะแนนเพียงแค่พันล้านคะแนนเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอจริงๆ ดังนั้นมาขายวิญญาณของชายชราคนนั้นที่อยู่ในอาณาเขตวิญญาณของซวนหัว หลังจากที่ปรมาจารย์วิญญาณที่เข้ามาลอบสังหารฉันถูกจัดการ วิญญาณของพวกเขาก็ถูกจัดการในอาณาเขตวิญญาณของซวนหัว ตอนนี้การเชื่อมโยงของพวกเขาน่าจะหายไปแล้ว ประธานเล่ยมาดูกันว่าสิ่งนี้จะขายได้เท่าไหร่ ส่งมันมานี่สิ ฉันจะเป็นคนตรวจสอบมันเอง วิญญาณระดับอเวจีขั้นที่หนึ่ง วิญญาณดีระดับอเวจีที่ยังไม่มีเจ้าของ เธอมีของหายากแบบนี้ได้ยังไง เธออยากจะขายมากกว่าเก็บไว้ใช้เอง เธอเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับปฐพีแล้วอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว โอ้ เธอมีพลังมากกว่าที่ฉันคิด งั้นตกลงตามนี้ วิญญาณดีระดับอเวจีที่ไม่มีเจ้าของ ตราบใดที่มันถูกใช้งานอย่างดี สามารถสร้างปรมาจารย์วิญญาณระดับปฐพีได้ในเวลาไม่ถึง10 ปี ของสิ่งนี้มันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ด้วยคะแนนเพียงแค่พันล้าน ประธานเลย มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าฉันจะปล่อยให้คุณจัดการกับมัน แน่นอน ฉันจะกระจายข่าวและจัดการประมูลใน3 วัน ราคาของมันคือกระดาษสีทองและน้ำยาเคลือบที่หลินเฟิงต้องการ และผู้ที่ต้องการประมูลจะต้องเพิ่มคะแนนสมทบของตัวเองด้วย เมื่อถึงเวลานั้นตระกูลใหญ่ทั้งหกจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งของสิ่งนี้กันอย่างแน่นอน ฉันคิดว่าที่เมืองผิงเฉิงมีตระกูลที่ร่ำรวยมากมาย ผมต้องขอขอบคุณพี่สาวลุยที่ช่วย ฉันยินดี หลินเฟิง ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ได้ครับ วันนี้อากาศดีจริงๆ ผมรู้สึกขอบคุณคุณมาก แต่คุณช่วยเป่าควันไปทางอื่นได้ไหม ฉันขอบอกไว้ก่อนว่าที่แดดร่มลมตกในเมืองนั้น เป็นเพราะจำนวนมนุษย์ที่นี่มีมากเกินไป และความหนาแน่นของประชากรก็มากเกินไปเช่นกัน มันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมก็นึกว่ามันมีวิธีพิเศษอะไร เราทำได้เพียงป้องกันไม่ให้ฝูงชนรวมตัวกันและดึงดูดกระแสวิญญาณ ตอนนี้หลายคนรู้สึกว่ามนุษย์ได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง หลังจากผ่านความยากลำบากมากกว่า100 ปี เป็นไปได้ว่าจะทำการโจมตีกลับและยึดพื้นที่ที่เสียไปคืนมา แต่ในความเป็นจริง มีเพียงสุดยอดปรมาจารย์วิญญาณเท่านั้นที่รู้ว่ามนุษย์เพิ่งตั้งหลักได้มั่นคง และยังมีอันตรายมากมาย ดังนั้น สมาคมปรมาจารย์วิญญาณยังมองหาคนที่มีความสามารถเพื่อทำการฝึกฝนต่อไป ตัวอย่างเช่น ตัวคุณยังไงล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังเป็นร่างวิญญาณล่องหนเหมือนฉัน มีร่างวิญญาณล่องหนน้อยมาก มีเพียง5ดวงในโลก ร่างวิญญาณล่องหน ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเธอยังเด็กมาก แต่ประธานเล่ยปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพ แต่ฉันไม่สามารถบอกเธอได้จริงๆ ว่าฉันไม่ใช่ร่างวิญญาณล่องหน แต่เป็นเพราะระบบที่ท้าทายสวรรค์มากกว่า หลินเฟิง หยานหยานพูดถึงเธอให้ฉันฟังด้วย คุณรู้จักกับประธานหยานหรอ แน่นอน ในฐานะผู้มีพลังจิต เธอถูกส่งไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็ก และฉันก็รับเธอมาเลี้ยงเป็นเวลาหลายปี ฉันไม่มีเวลาติดต่อหาประธานหยานเลย ผ่านไปปีกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง หยานหยานบอกกับฉันว่าเธอชอบอิสระและไม่ต้องการถูกผูกมัดโดยพันธมิตร ฉันเข้าใจ แต่ฉันยังหวังว่าเธอจะมาที่สำนักงานใหญ่และรับการฝึกอบรมจากฉันเป็นการส่วนตัว ทำไมทุกคนถึงอยากเป็นอาจารย์ของฉัน แต่สำนักงานใหญ่ของปรมาจารย์ แต่สำนักงานใหญ่ของสมาคมปรมาจารย์วิญญาณก็คุ้มค่าแก่การเยี่ยมชม บางทีฉันอาจไปที่เรือนจำทองคำเพื่อรวบรวมวิญญาณร่มในเวลานั้น ฉันอาจจะมั่นใจในการควบคุมวิญญาณภาพวาดมากขึ้น พี่สาวลุย คุณอยากให้ผมไปที่สำนักงานใหญ่ ผมขอเวลาตัดสินใจก่อนได้ไหม ไม่มีปัญหา